สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังความคืบหน้าล่าสุดคดีของน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า วิเคราะห์พ่อแม่ญาติพี่น้องในวันเกิดเหตุ ทุกคนต่างไม่ได้อยู่บ้าน มีภารกิจต้องออกไปทำทุกคนเลย ความบกพร่องแรกที่เห็นชัดเจนคือ ขาดการดูแลเอาใจใส่ ความห่วงใยจากพ่อแม่ ปล่อยปละละเลยลูกทิ้งไว้ตามลำพัง เวลาน้องหายคือ 9:11 น.ถึง 9:45 น.เวลาหายยึดตามแถลง เวลาแค่ 34 นาที ช่วงเวลาสั้นๆ ที่คนร้ายเข้ามาลักพาตัวคนร้ายใช้เวลาแป๊บเดียว และน่าจะรู้ด้วยว่าไม่มีใครอยู่บ้าน และรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ เป็นคนที่ไม่ผิดสังเกต เพราะชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆไม่เห็นคนร้าย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ งดให้สื่อสัมภาษณ์ ทั้งที่มันเป็นเบาะแสสำคัญมาก ที่จะตามตัวคนร้าย ไม่รู้ว่ากลัวอะไร จึงไม่พูด เรื่องจะได้จบ เลยจับคนร้ายไม่ได้สักที 170 กว่าวันแล้ว ภายหลังได้โพสต์ข้อความนี้ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ตให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น มี 3 กลุ่ม 1. ผู้กระทำเกินกว่าเหตุ จนถึงแก่ชีวิตโดยไม่ตั้งใจ ให้ออกมารูปแบบนี้ 2. ผู้ที่ช่วยปกปิด แก้ไขซักล้าง ปัดกวาดจัดแจง อัศวิน โคงานกันอยู่ 3. ผู้สูญเสียที่ต้องเดินตามเกม โดยห้ามมีปากมีเสียง เพราะมีชนะติดหลัง และความลับรู้กันอยู่ แต่มีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนให้คุ้มค่า ไหนๆมันก็ผิดพลาดไปแล้ว เพราะความโมโห ยิ่งสูงยิ่งหายาก ยิ่งหายากยิ่งใช้เวลา ยิ่งใช้เวลายิ่งได้ประโยชน์ จากเงินบริจาคไงครับ ช่วงแรกๆเราจำได้ที่ทีวีสัมภาษณ์เด็ก ช่วยสดิ้งตามหาน้องรอบหมู่บ้าน ในหมู่บ้าน ทุกที่ที่คิดว่าน้องจะไป ไม่เจอก็นั่งพักเหนื่อยเลยดูเวลาคือ 9 นาฬิกา ก็เลยกลับหายก่อน 9:10 น.แน่นอน หายก่อน9 โมงแน่นอนสดิ้งกับเพื่อนตามหาก่อนหน้านั้น เอาน้องไปซ่อนเพื่อทำหวังอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ แม่ลุงป้าวัด GPS ลุงป้าแยกไปอาบน้ำเพื่อไปรับพระ ต้องกลับบ้านก่อนอยู่แล้ว และลุงจะแวะหาน้องทำไมช่วงนั้น น้องอยู่กับพี่สดิ้ง บ้านลุงกับน้องห่างกัน แค่เดินมาแค่7 นาทีหมดไป แต่บ้าน3 หลังโคตรใกล้สะแองไม่สงสัย ตัด7 นาที ตัดลุงออกได้ ส่วนที่เหลือแม่งให้อยู่ในลูกกรงเลย ไม่พูดทั้งที่รู้ กูหมั่นเคี้ยวมาก หรือจับมาคนเดียว เดี๋ยวมันก็โบยกันเองนั่นแหละ ใช่เลยค่ะ หลักฐานเท็จพยานเท็จ คิดคิดเล่นๆนะครับ ใช่ค่ะ สงสัยพี่น้องกัน ทำไมต้องโทษตัวเอง ดูแลลูกไม่ดี ต้องโทษตัวเองนะคะ สรุปน้าฝนยังมีชีวิตอยู่ไหม หรือกำลังไปร้อง DSI คะ ช่วยกันปิดบังตั้งแต่แรก หากเปิดเผยตั้งแต่แรก ก็คงจับคนร้ายได้นานแล้วค่ะ เด็กหายวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ทุกคนช่วยกันตามหาแต่ไม่เจอ ค่ำคืนวันที่ 11 มีการรวมตัวกันที่บ้านตาชาญ พูดคุยเรื่องเด็กหาย วางแผนการค้นหา แล้วออกค้นหาอีกรอบ ในคืนนั้น แต่ไม่เจอ แปลกที่ช่วงสาย วันที่ 12 พฤษภาคม 63 น้าสาวไปแจ้งเด็กหาย วันที่ 11 เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา แปลกนะครับ ทำไม 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกา ทุกคนยังเจอเด็ก และถ้าเด็กเริ่มหายตั้งแต่ 7 นาฬิกา ทุกคนควรออกตามหาเด็กนะครับ ไม่ใช่พร้อมใจกันออกจากบ้าน ไปทำหน้าที่ของตนตามปกติ แถมมีพยานยืนยัน ผมงง หรือทางคุณสับสนกันแน่ครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น เพิ่งคิดทีหลังว่าต้องหาเวลาให้ลงล็อกกับแพะตัวนั้น แปลกแท้แน่นอนเรื่องนี้ครับ จนจะ6 เดือนแล้ว คดียังเงียบ คือตามติดจนอยากท้อ จะปิดหรือจะแขวนก็ทำใจค่ะ แต่เรามั่นใจ ลุงบริสุทธิ์ ไม่มีเหตุจูงใจ ที่ลุงจะทำกับหลาน ลุงไม่มีพรรคมีพวก ลุงทำคนเดียวไม่ได้ ลุงไม่เคยมีคดี ไม่ได้มีผลได้ผลเสีย เรื่องผลประโยชน์ กับใครทั้งยาเสพติดก็ไม่มีประวัติ ตำรวจน่าจะตัดลุงออกไปจากคดีได้เลย นอกนั้นเราไม่สนแล้วว่าหวยจะออกที่ใคร เรางงตรงที่ว่าทุกคนจำเวลาแม่นกันจัง ลงเวลาเป๊ะๆ มีแต่ลุงคนเดียวที่บอกว่าไม่แน่ใจใช้นาฬิกากะเอา เป็นเราก็คงใช้นาฬิกากะเอาเหมือนลุง ไม่มีใครหรอกจะดูเวลาอยู่ตลอด ถ้าไม่มีธุระ หรือต้องทำอะไร ตามเวลาจริงๆว่าป่ะ เวลาจำแม่นกันจัง แต่จำสีเสื้อผ้าไม่ได้ ทั้งที่น่าจะจำได้มากกว่าเวลา โป๊ะเลยค่ะเม้นนี้ พี่ตำรวจมาอ่านด่วนครับ แค่ลูกคนโตโกหก ก็น่าคิดได้แล้ว ต้องมีเรื่องปิดบังแน่นอน เหตุผลที่โกหก เพราะกลัวไม่ปลอดภัย ฟังไม่ขึ้น เด็กเสียชีวิตทั้งคน รู้อะไรต้องพูดออกมาให้หมด นอกเสียจากมีส่วนผิด หรือรู้เห็นอะไรบางอย่าง การแจ้งความคนหายต้อง 24 ชั่วโมงเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะ ช่วงเวลาที่กำหนด 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา เพื่อให้ตรงไทม์ไลน์ของคนในกลุ่มนี้ว่า ได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านกันหมด ไม่มีใครรู้เห็น แต่มีคำพูดของคนคนหนึ่งพูดว่า รออยู่ที่สวนยาง ตั้งนานไม่เห็นออกมาสักที ช่วงเวลานี้แหละ ต้องหาแพะกันละ ซึ่งเช้าวันที่ 12 ตามความคิดส่วนตัว คิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตแล้ว ขอบคุณครับ จากชาวโซเชียล